สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชมเหรียญกฐินนะครับผมของหลวงพ่อแถมนะครับ วัดช้างแทงกระจาดนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับผมไม่มีให้จำหน่ายนะครับ สร้างไว้แจกเจ้าภาพกองกฐินนะครับ ที่มาทอดกฐินในปี 2555 นะครับผมเหรียญที่อยู่บนมือผมนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์นะครับของหลวงพ่อแถมนะครับ แล้วก็จะมีการต่อโค้ดที่สังกตินะครับผมโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ มาชมหน้าหลวงพ่อกันก่อนเลยนะครับ หน้าหลวงพ่อก็คมชัดนะครับ นี่นะครับ ที่สังกติก็จะมีการต่อโค้ดนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ พื้นผิวเหรียญก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นกระแสวิ่งนะฮะทั่วเหรียญเลยนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีคำว่าพระครู มนูญศิลละ สังวรนะครับผมหรือหลวงพ่อแถมนั่นเองนะครับถ้าผมสะกดผิดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เหรียญเป็นรูปทรงไข่นะฮะเป็นไข่เล็กนะครับผม นี่นะครับผม นะหูห่วงก็ตันนะครับ นี่นะครับ หูห่วงตันแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดหน้าหลวงพ่อก็คมชัดนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับหลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดนะครับ ผมท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่สุขวัดตโนดหลวงจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของท่านนะครับ ที่ราคาเล่นหากันไม่แพงนะฮะและปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นเกจิดังจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับ นี่นะฮะเรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่ด้านหลังก็มีรายละเอียดบอกนะครับเขาก็จะบอกว่าวัดช้างแทงกระจาดนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวหนังสือจมลงไปนะครับสำหรับด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ วัดช้างแทงกระจาดนะครับ อำเภอชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นอักขระยันต์นะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ก็จะมีชื่อหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่อแถมกฐิน 55 นะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ด run number มานะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ได้เลข3หลักมานะครับ นี่นะฮะ สำหรับเหรียญกฐินนะครับผมเขาต่อโค้ดทุกเหรียญเลยนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ จำนวนการจัดสร้างไม่มากนักนะครับผม นี่นะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อล่างๆนะครับสำหรับเหรียญกฐินเขาก็สร้างมาหลายเนื้อนะครับ รู้สึกว่าจะมีเนื้อสูงๆก็จะเป็นพวกเนื้อเงินลงยานะครับ ก็จะมีสีแดงน้ำเงินเขียวนะฮะจากข้อมูลที่ได้มานะครับ ก็ไล่ระดับเนื้อลงมาเลยนะครับ จนถึงเนื้อทองแดงที่อยู่บนมือผมนี้นะครับผม นี่นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญกฐินนะครับ ของหลวงพ่อแถมนะครับ ถ้าผมให้ ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เรามาชมความสวยงามกันนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาหลวงพ่อก็คมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ครับเรามาชมดูขอบกันนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบตัดแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแถมท่านก็จัดสร้างออกมาเยอะพอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบรูปแบบไหนก็เช่ารูปแบบนั้นมาห้อยบูชานะครับผม นี่ก็จะเป็น หนึ่งในวัตถุมงคลของท่านนะครับ ที่เอามาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ